น้ำอะไรหยดใส่ผมไม่รู้นะครับเฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย หายไปไหนวะ เดี๋ยวผมกลับครับ
กลับไป
เฮ้ย หายอีกแล้ว ตัวอะไรวะ
เจ้าจะกลับได้บ้าง
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับหลังจากที่ห่างหายจากการเดินป่าเนี่ย นานนะพี่ๆก็ในวันนี้เราเราจะไปตั้งแคมป์ตรงน้ำตกแห่งหนึ่งนะซึ่งมีศาลนะครับเป็นศาลตายายนะครับเห็น คนเนี่ยเคยเจอแบบคนเฒ่าคนแก่มานั่งเคี้ยวหมากนะก็เลยแบบอยากจะพิสูจน์ด้วยตาตนเอง นะครับพี่ๆว่าเป็นจริงอย่างที่คนอื่นว่าหรือเปล่า นะครับ คนหนึ่งก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ย มีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปกันเลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกนะ ยุงพวกสัตว์มีพิษก็ พอจะมีนะครับพี่ๆก็ระวังตัวนะโอเคครับไป ดูนะครับป่าเนี่ยเขียวขจีนะ ทางนี้ก็แบบเป็นทางคนเดินแบบจนเตียนเลยนะครับพี่ๆ ก็ไม่รู้ว่าเป็นร่องน้ำหรือทางคนเดินนะ พี เอฟ ซี ครับ ป่า เขียวขจีผมชอบมากเลยนะ โอเคครับไป ทางเขาก็จะ รกนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามาถูกทางด้วยหรือเปล่า ก็ไม่ได้มานานเหมือนกัน นะครับ ไปครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยว เราลอง เดินไปดูเพื่อมีแบบ มีร่องรอยการตัดไม้ด้วย ตอนนี้มาถึง ร่องห้วยนะครับ เสียงนกร้องเนี่ยเอาให้เต็มป่าเลย นะครับ ไม่รู้ว่ามี ลูกไม้อะไรสุกนะ นกเนี่ยร้องให้ทั่วป่าเลย นะครับ พี่ เดี๋ยวเราลองไปหาดูลูกไม้นะ ก็จะไปหาศาลตายายต่อนะครับไป ผมเดินขึ้นไปเลยนะ มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกค่อนข้างแรงนะ เอฟ ซี แล้วก็ค่อนข้างที่ จะดังนะครับ นู่นนะ ศาลที่ผมว่า มองเข้าไปด้านนู้นนะ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาจุด ประกอบอาหารก่อน นะครับ พี เอฟ ซี แล้วก็ จะได้แบบหาที่ผูกเปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตหาทำเลผูกเปกับทำกับข้าวก่อนนะ พี เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวจุดที่ผมจะทำแล้วนะครับเป็น ไม้นี่แล้วก็มาผูกกับอันนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ประกอบอาหารตรงนี้นะครับพี่ๆขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนะครับ สิครับเดี๋ยว รู้สึกไม่ค่อยสบายด้วยเดี๋ยวผมผูกเปก่อน นะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราผูกเปก่อนนะ เดี๋ยวเตรียมแล้วก็ทำกิน กับข้าวกันนะ พี เอฟ ซี อืม นอนท่ามกลางบรรยากาศชิวๆนะครับ กับเสียงน้ำตก โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตผูกเปนก่อนนะครับ ก็โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวผูกเปนก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือ ต้องขึ้นระวังนะเพราะถ้าเราผูกเปสูง แล้วเป็นแบบ ที่สุดสนิทด้วย ได้แล้วนะครับ ยอดครับพี่ๆโอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราไปประกอบอาหารกันเลยดีกว่าครับพี่ไปลุย เดี๋ยวผมเนี่ยจะประกอบอาหารเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ แล้วศาลเนี่ยอยู่แค่ตรงนู้นเองนะ พี่ๆเดี๋ยวเรามาเจอกันประกอบอาหารกันตรงนี้นะครับ ไฟของผมก็ เริ่มติดแล้วติดแล้วก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวจะ หักฟืน ใส่ไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆเมื่อกี้ลืมเอาแบบ ยังรัดมานะต้องแก้เอาซองมาม่ามาจุดแทนนะครับ โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวก่อไฟติดมาประกอบอาหารกันโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ ก่อไฟติดละเหลือเตรียมกับข้าวนะครับเดี๋ยวไปซาวข้าวนะ พี เอฟ ซี หมดนี่คือเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับตอน ประกอบอาหาร อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปซาว ข้าวสักครู่นะครับพี่ๆ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับ โอเค มดคือเยอะมากนะพี่พี่ เข้า <coughs> เข้าในเข้าผมตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ คือเยอะจัด เยอะมากนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ได้ตั้งหม้อหุงข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาผัดกะเพรา กินกันต่อนะครับพี่พี่ เดี๋ยวเรามาผัด หมูกินกันนะพี่พี่ เดี๋ยวคั่วพริกแกงกินกันก่อนนะครับ อืม อุ้ยร้อน เอาให้ดูนะครับ โอเคพี่ขออนุญาตผัดกะเพราก่อนนะครับ ตอนนี้กับข้าวของผมเนี่ยเริ่มเดือดแล้วนะครับพี่พี่ เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ประกอบมาม่าต่อนะพี่พี่ เอฟ ซี นู่นเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บไปแกะใบกะเพราก่อนนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะพี่พี่ลุยครับผม ก็ตอนนี้ กะเพราสุกหมดแล้วนะครับ ปอกไข่กินนะ ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ อืม อืม อ่า ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้รับประทานอาหารเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยมืดๆบรรยากาศนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา สองทุ่มกว่านะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็โอเคนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดตเวลาเรื่อยๆนะครับพี่พี่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เนี่ยเราจะเจอดีหรือเปล่าเพราะจุดที่เรามาแคมป์เนี่ยมันใกล้กับศาลตายายนะครับ พี เอฟ ซี ไว้เจอกัน ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็โอเคนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่า นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้านอนแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับพี่ๆก็ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เนี่ยจะพบเจอกันอะไรหรือเปล่านะครับโอเคฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ น้ำอะไรหยดใส่ผมไม่รู้นะครับเฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยไปนู่นตั้งแต่ตอนไหนวะ ใครครับ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ผมมาตั้งแคมป์ครับ
อะไรนะ
เฮ้ย เอ้า ตัวอะไรวะ
เจ้ามาที่นี่ทำไม
ผมมาตั้งแคมป์ครับ
แล้วเจ้ามากับใคร
มาคนเดียว
เจ้ากลับไปเถิด
เหมือนเป็นยายนะ
เจ้าอยากมีชีวิตอยู่
ต้องการอะไรครับ
ข้าบอกให้เจ้ากลับไป ถ้าเจ้าอยากมีชีวิต เจ้ากลับไป
เฮ้ย หายไปไหนวะ
ข้าบอกว่ายังไง
เฮ้ย
ให้เจ้ากลับไปไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมกลับครับ
กลับไป
คือตัวอะไรกันแน่
ข้าอยู่แถวนี้แหละ
เขาคือตัวอะไรกันแน่ครับพี่พี เอฟ ซี ทำไมหายไปนู้นทีนี้ทีอ่ะ
ถ้าเจ้าไม่กลับไป เดี๋ยวเจ้าจะเจอข้า
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าครับ อย่ามาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ต่างคนต่างไปดีกว่า
เจ้าอะไร เจ้ามาอยู่ที่ของข้าได้ยังไง
อะไรนี่เป็นห้วยหนองของ เจ้าอะไรครับ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
เจ้ามองไปด้านหลัง เจ้าจะเห็น
เป็นศาลนะพี่พี่ ผมต้องขอโทษด้วยถ้ามาแบบลบหลู่แต่ผมขอมาพักคืนนึงครับ แล้วพรุ่งนี้ผมเช้าผมจะรีบเดินทางลงจากเขา
ไม่ได้หรอก ไม่ได้
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
เจ้ากลับไปเถิด
ยายครับต่างคนต่างอยู่ดีกว่าครับ เฮ้ย หายอีกแล้วไปไหนแล้ววะ หายไปเลย เข้าเจ้าที่เจ้าทางผมก็ให้นะพี่ เอฟ ซี คืออะไรกันแน่ครับ ระแวงจัดเลยนะ นอนนอนพักอีกสักครู่นะ ทีแรกนั่งอยู่กิ่งเนี้ย ผมมองขึ้นมาผมตกใจหมดเลยพี่พี เอฟ ซี ไม่รู้พี่ เอฟ ซี จะเห็นเหมือนผมหรือเปล่า นั่งห้อยขาลงมาหาผมอะ เนี่ยกิ่งนี้เลย เจอไหม โอเคเดี๋ยวผมจะ นอนพักอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าจะเจอดีเปล่าต้องดูดิ มืดหมดแล้วนะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ โอ้ย ตัวอะไรพี่พี เอฟ ซี ตัวอะไรวะ
เจ้าจะกลับได้ยัง
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าครับ
ฮะ เจ้าจะกลับได้ยัง
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าแบตมือถือผมตอนนี้เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
หรือเจ้า
พี่ถ้าภาพตัดนี่คือแบตหมดเลยนะ
จะให้ข้า จัดการเจ้า
ผม ลืมติด power bank <coughs> มา <coughs> ถ้าภาพตัดนี่คือจบเลย คือผมลืมติด power bank มาด้วยเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ พี เอฟ ซี ถ่ายเท่าที่ได้แล้วตอนเนี้ย ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะรีบกลับ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับ คือตามผมไปเลย ก็หวัดดีนะครับหวัดดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับหลังจากเมื่อคืนที่ผมไปตั้งแคมป์ในใกล้ๆศาลแล้วนะครับ ก็คือลงมาตอนวันตีสามนะพี่พี่แบตก็หมดนะครับนอนก็นอนไม่หลับนะ พี่ เอฟ ซี กว่าจะมาถึงบ้านก็ตีสามเกือบตีสี่ นะครับ ก็โอเคนะพี่ขออภัยด้วยนะที่เตรียมไม่พอ ก็ไงก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับพี่ๆครับ ไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะไปลองใหม่อีกทีนึงนะพี่ๆฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ นี่ครับ